อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ โอ้โหช่วงนี้กระแสงานหน้าดินงานหน้าดินอเนกประสงค์นี่ถามกันมาแยะมากนะครับ พี่ครับผมซื้อ BG สิบสาม ใบแต่ไม่มีคู่เลยนี่ผมจับกับอะไรสวยนะครับนี่มารอบนี้ผมจัดให้นะครับเนื้อคู่ BG สิบสาม อ้าวเดี๋ยวให้ดูความสวยก่อนนะครับ นี่คันหมาป่านะครับ Trooper X นะครับแปดฟุตใส่กับ BG สิบสาม อย่างหล่อนะครับ นี่ ปั๊บให้ดูความสวยนิดนึงนะครับคันตัวนี้นี่ไม่ต้องพูดเยอะนะครับคลิปอัดคลิป test เขาเยอะอยู่แล้วนะครับ โอ้โห อ่ะเรามาเริ่มมันที่คันก่อนเลยนะครับตัวนี้ ด้ามก๊อก เคลือบเรียบร้อยนะครับนี่เงาวิงเงาวิงนะครับ ท้ายแต่งสีออโรล่านะครับสีไทเทเนียมอย่างสวย มาพร้อมกับแหวนแต่งสีไทเทอย่างสวยนะครับนี่แบงค์ แบงค์นี่เป็น X-Cross ทั้งคันนะครับแบงค์เป็นลาย X-Cross ทั้งคันนะครับ นี่ไกด์สีไทเทนะครับอย่างสวยครับตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูหัวไกด์หัวไกด์ก็เป็นสีไทเทนะครับ X-Cross จนถึงปลายคันนะครับตัวนี้อย่างสวยมาก นี่การเก็บงานอย่างเนียนครับ กับหมาป่า Trooper X ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นี่นะผมจำไม่ได้แล้วนะครับอ่าแต่เอาเป็นว่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับสวยมากจริงๆแบงค์ X-Cross ทั้งคันนะครับไกด์สีไทเท นี่ครับเงาแหวงเงาวิบเงาวับเลยนะครับด้ามก๊อก จับคู่กับรอกวินเทจคลาสสิกตลอดกาลของเรานะครับ BG สิบสาม นะครับตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับลูกปืนหกตลับนะครับเบรกแต่งให้เรียบร้อยนะครับลาย roller เป็นลูกปืนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีประกันจากบริษัท พี เอส Group ให้ด้วยนะครับก็คือใครซื้อใช้งานผมแนะนำตัวนี้เลยครับ นะไม่ต้องไปซื้อพวก BG Daiwa BG Japan นะครับที่เขาปั่นราคากันตัวหนึ่ง สามพัน กว่า สองพัน กว่านะครับ ก็คือตัวนั้นน่ะ ลูกปืนมันแค่สามตลับเองนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาอัปเกรดนะครับแต่ว่าใช้โมเดิมนะครับอัปเกรดมาให้คุ้มครับราคาประหยัดไปครึ่งหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จะต้องไปซื้อ สองพันแปดร้อย แต่ว่าลอกเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับมันก็รู้สึกยังไงอยู่นะ แต่แล้วแต่เรานะครับถ้าซื้อเก็บไม่มีปัญหาครับเราซื้อเก็บได้แต่ถ้าจะซื้อใช้งานผมแนะนำให้ซื้อรุ่นใหม่อย่างพวกนี้ไปใช้งานดีกว่านะครับ นะ แบงค์ X-Cross ทั้งคันนะครับยาวๆมาเลยนะครับ ไกด์สีไทเทเนียมเอ้า เฮ้ยไหนบอกจะไปกินข้าวไง
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
พอหิว
เอาหิว
เอ้ามางัดเลยดีกว่า
สิบเดือนสิบสิบเดือนสิบ
ชุด
โอ้โคตรเท่ พกไปเลย สายบอ
อ่า
สายเขื่อนพกไป พกพาสะดวก ไว้ท้ายรถ แฟนไม่รู้ action ดี ไกด์สีออโรรา
โหนี่มันครบจบในคันเดียวจริงๆนะเนี่ย
โอ้โห ด้ามไม้ก๊อกแต่งไม่ต้องไปไม่ต้องไปเคลือบ ไม่ต้องไปเสียค่าเคลือบ เคลือบไปเลย จัดไปที่เราจัดชุด แปด ฟุตให้นะคะ กับรอก BG สิบสาม เนี่ย เพราะว่าลูกค้าหลายคนเนี่ย บ่นกันมาว่าอยากได้คันชุดอเนกประสงค์ คือไปได้ทุกที่ พกพาได้สะดวก เดินทางไปไหนมาไหนเอาไว้ท้ายรถได้ หนูว่าชุดนี้ จบตอบโจทย์ แต่อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเราจะได้เห็นภาพนี้ เหนียวเปล่าวะ
อืม
แต่ตั้งแต่ที่หนูงัดมามันก็เหนียวตลอดนะ
เออใจเย็น
ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้มั้ง ประมาณนี้จะสวยนะคะ เนี่ยลงถึงด้ามเลย คือบอกตรงๆนะ คนชอบสายเนี้ย มันไม่หวานเจี๊ยบ แต่มันไม่ได้แข็งกระโดก เวลาตีเหยื่อมันสามารถ adapt งานได้หลากหลายนะคะ คนเล่นชะโดเหยื่อสดก็ชื่นชอบชุดนี้กันเยอะนะ เพราะว่า weight มันสูงหน่อยและคันมันเป็น X-Cross ไปจนถึงปลาย ไกด์สีลุ้ง
อ่า
มีมาแล้วนะ ลูกค้าหนูไปใส่ พี อี สี่ ใส่ พี จี สิบสาม พี อี สี่ เนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท ใส่กันแบบ พี่เขาอัดชะโดไซส์ตัวนั้นเท่าไหร่นะสิบสอง
โอ
สิบสาม้โลโอ้โหตัว
สิบแม่คอกอ่ะ
ตัวเท่าขา เขาไปเกี่ยวเอ่อเหยื่อสดนะคะ
อ่าใช้ไส้ปลาทูครับ
เออหูส่งรูปมาหนูตกใจตอนนั้นนะจัดให้เขา เพราะว่า คันมันเพิ่งมา แต่เนี่ยจริงๆมันหมดแล้ว กับชุดนี้นะคะ จริงๆอ่ะคันมันหมดแล้ว แต่หนูไปปล้นสาขาอ่อนนุชสามเก้ามานะคะ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงกระแสเรียกร้องสูง
เนี่ยเห็นไหมเรียกร้องมาอีกแล้วเนี่ยครับไม่หยุดเลยทั้งวันเนี่ย
เพราะมันประกบคู่กับ BG สิบสามอะค่ะ ความสวยความคลาสสิก ดูดี มีชาติตระกูล
อ่า
ถือไปดิ คนต้องส่อง เฮ้ย เรียงไปเลยห้าชุด เฮ้ย
หล่อ
เฮ้ย แม่งแบบชุดถ้าเป็น รุ่นนู้นชุดเนี้ย ต้องมีอย่างน้อยชุดละห้าพัน เกินด้วยมั้ง
ๆเกินเนี่ย
เกินสเปคแบบเนี้ยต้องได้ห้าพันกว่าถึงหกพัน แต่ของเราเท่าไหร่จ๊ะ
จัดให้เอาไป สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท หักครึ่งมาเลยหักครึ่งจากเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับหักครึ่งมาเลย
หักครึ่งราคาใช่ไหม แต่คัน หักครึ่งราคา แต่คัน เดี๋ยวไปตรงนู้นขอพื้นที่หน่อย
เอา อ่า
แหม ร้านหทัยเราจัดโหตลอดเลย โปรนะคะ ชุด หน้าดินเอางี้ดีกว่า
หน้าดิน
พิมพ์เข้ามานะคะ โปรสิบเดือนสิบชุดหน้าดินหมาป่า
อ่า รับรองคุณจะไม่ผิดหวังกับชุดนี้ถือไปรับรองเท่สุดในบ่อครับ
ขอสองมือนะ หนูเหนื่อย
นี่ครับ
กับ BG บอกเลยนะ ไม่ต้องไปหาตัวยี่สิบปีแล้วพี่
เออ
เล่นตัวใหม่ไปเลย สปูนก็ลองแคส ฝาเกลียวกดเอาเลยไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องไปหมุน
อ่า โมเดิมอ่ะครับแต่ว่า
โอ้โห เฟืองแบบ
อัปเกรดให้
มันก็คือ BG ตัวนู้น มันก็คือ BG ตัวนู้นแต่ราคาราคาแบงค์พันหายไปใบหนึ่งไม่ต้องจ่ายสองใบ ใบเดียวเหลือๆแถม
เผลอๆเขาปั่นกันเนี่ยแบงค์พันหายไปสองใบด้วยไม่ใช่ใบเดียว
สามใบด้วยแถมข้างในนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ของไอ้นี่ด้วยของอะไรก็ไม่รู้
<laughs> น่ะ
นะ โอเคมีกี่ชุดคะเนี่ย
อ้าวไปงี้ผมจัดเป็นชุดโปรเดือนสิบ สิบเดือนสิบตอนแรกว่าจะให้สิบชุดแต่มันก็ดูน้อยไปหน่อยก็เอาไปยี่สิบชุดแล้วกันนะจัดให้ยี่สิบชุดนะครับพิมพ์ว่าชุดโปรเดือนสิบนะครับชุดหน้าดินโปรเดือนสิบนะครับ
ขอสักยี่แล้วกัน ชุดหมาป่าแปดฟุตคู่
อ่า
BG สิบสามแถมสาย เอ็น เจ แปนในราคาชุดละ
สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท นิ่ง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 
ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้เราก็จะ
ก็ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท
เพราะถ้าคุณไม่โทรเข้ามาตอนนี้คุณรอเลิกงานคุณอาจจะเสียสิทธิ์
ใช่เพราะมันจะหมดก่อนนะครับ
ความคุ้มค่า ใช่หนูบอกเลยลงชุดนี้หนูรู้เลยรู้ชะตากรรมเลยแอดมงแอดมินรู้ชะตากรรมหมดว่าแย่งให้ทัน
อ่า
ใครแย่งทันได้ก่อนนะจ๊ะด้ามโคตรเท่ไกด์โคตรหล่อหล่อวันนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะพี่ในนาทีนี้เอาจริงๆเมื่อก่อนนะด้ามอย่างเดียวก็ สองพัน กว่าแล้วถ้าได้สเปคเนี้ยแต่หมาป่ากับ BG คู่หล่อไปคลิปกันเลยดีกว่ารถกระบะมาจอดแล้วสองคัน
อ้าว
ดูซิว่ามันจะเหลือถึงสิบชุดไหมไม่ใช่ผมเข้ามาถึงพี่ผมเอาห้าชุดรอบ
นะ ก็
รอบที่แล้วอ่ะลูกค้าสั่งกันน่ะมาเปิดลังปุ๊บอ่ะคนหนึ่งห้าห้าเพราะอะไรไหมคะเพราะเขาไปเฝ้าเขื่อนเขาไปเฝ้าทะเลเขาก็เลยต้องมีเยอะแต่ถ้าสายบ่อเนี่ยคนนึงไปรวมพวกกันมาด้วยนะคนนึงสั่งกันมาเลยคนละสองชุดสองชุดมอไซค์มาจอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไปหมดนะ
มันเลยหมดก่อนที่หนูจะได้จัดเพราะฉะนั้นหนูไปปล้นเข้ามาได้มาแค่ยี่สิบชุดก็บอกกันตรงๆหล่อๆกันที่ตรงนี้ใครอยากได้สามชุดสี่ชุดแจ้งเข้ามาค่ะเก็บมันจะได้เก็บให้เพราะถ้าไม่งั้นนะพี่หนูตัดยอดทุกวันนะคะพรุ่งนี้จะไม่เหลือให้ลูกค้าท่านอื่น
จัดให้ได้หมด สิบเดือนสิบผมว่าแป๊บเดียวหมดนะยังไงรีบเลยนะครับ
สิบเดือนสิบแต่เราลงเก้า เก้าเดือนสิบนะเดี๋ยวพอสิบเดือนสิบก็หมด
ลงให้ก่อน <laughs> ให้สิทธิ์ก่อน
โดนได้โอเคไปดีกว่ากับออโรราสวยๆมาเหยียบรถรุ่นใหม่กันดีกว่าเนอะปล่อยปล่อยรุ่นเก่าเอาไว้นะคะไม่ต้องเทอะทะแล้วหมุนไม่แกว่งหนูบอกเลยว่า
อ่า นี่หมุนเนียนกว่าเดิมเยอะ
จบ จบแบบนี้แหละหมุนไม่แกว่งลอก BG นะตัวตัวยี่สิบปีนะหมุนแล้วลอกเป็นไง
ดึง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 
กุ๊ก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 นะอันนี้ไม่กุ๊กกุ๊กนะคะไม่มีกุ๊กกุ๊กไม่มีนะคะถอด spool ง่าย
อ่าไหนฟังเสียงฟังเสียงนิดนึง
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเปิดหน้าลอกนะคะเออแกนหนาๆฟังเสียงนิดนึงนะเสียงจะเป็นสปริงค่ะ
อ่า
เขาก็จะดังกลางๆ
คลาสสิกนะครับคลาสสิก
ส่วนใหญ่เราก็ เราก็ตั้งขวดเบียร์ตั้งขวดกันอยู่แล้วไม่ใช่ขวดเบียร์ขวดเครื่องดื่มชูกำลังกันอยู่แล้วขวดหัวเชื้ออะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นเนี่ยไอเนี่ยมันแค่แกนนะคะพี่ไม่ใช่เฟืองเฟืองมันอยู่ข้างใน
เออ นี่ ใหญ่เบิ้ม
เฟืองเฟืองเขาก็คือเฟือง พี จี นั่นแหละพูดตรงๆนะ ให้พูดตรงๆแต่เราจะอ้อมค้อมนิดนึงนะคะโดยการโต้เสียงไว้นะคะ ในราคาที่ถูกกว่ากันเอาง่ายๆพูดซื้อชุดเนี้ยซื้อเหมือนซื้อราคาได้รอกตัวเดียวแต่แถมคันไปด้วยแถมสายเอ็นพร้อมตก
อืม เออแถมครบชุดอะ
โอเคเอาไปไปดีกว่าด่วนนะจ๊ะด่วนนะจ๊ะราคา
ครับ สองหกเก้าศูนย์ส่งตรงถึงหน้าบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ